สวย สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำมื้อนี้ทุกระบบเตรียมพร้อมพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้ <laughs> เอายิ้มสวยๆเอายิ้มสวยๆยิ้มสวยๆ
สิมาถ่ายอีหยัง
<laughs>
ช่องคุณพ่อพญาลำเพลิน
แอน
พ่ออาทิตย์
เออ
ต้องเบิ่งเล่า
เออเอาต้องเมืองเราเนาะเอาต้องเมืองเราครับพี่น้อง
แม่น สิมาถ่ายข่อยหยังกะดอยเขาไม่ได้งาม
<laughs>
วันนี้นะคะ
เออเชิญชวนแฟนเพลง
มาเลยค่ะ งานเจ้าภาพแจ้งสว่าง
มาบ่
จางปาง แม่นค่ะ
มาแล้วบ่บ่บ่เสียคุณค่าพี่น้องครับ
บ่เสียใจค่ะแม่นค่ะ
สอดแจ้งเด้อพี่น้องสอดแจ้ง
โต้ลมหนาวข้างภูเขาค่ะ มาเลยค่ะ
พู้น <laughs> เอาสำหรับแฟนเพลงแฟนหมอลำครับมื้อนี้มาสอดแจ้งนำกันนะพี่น้องเด้อนะครับ พร้อมแล้วทุกระบบแล้วครับพี่น้องครับ คือทีมงานเราก็เดินทางมาแต่กลางคืนแล้วก็มา อ่า มาพักมาพักแรมอยู่นี่ครับพี่น้องครับ <coughs> พร้อมที่สิมอบความสุขให้กับพี่กับน้อง มาเบิ่งเรื่องลำใหม่ๆจากทีมงาน มาเบิ่งความอลังการของหน้าเวทีครับพี่น้องครับ ว่าสิอลังการเท่าใดสำหรับปีนี้ บางคนบ่ทันได้เห็นนะครับพี่น้องครับพูดนะโอ้สาดจองมาเลยพี่น้องสาดนี่จองเต็มหมดแล้วนะครับ <laughs> เอาลองใส่เบิ่งกันนะ <coughs> โอ้ผมวางแห้งแท้
แล้วก็แตกซื้อใหม่พ่อเอ้ย
อืมต่อไปจะได้ซื้อแบบนี้แหละ <coughs> ไว้จะเข็นเวลา โอ้ <coughs> นี่เขาต้องซื้อแบบนี้เนี่ยแบบนี้มาไว้ถ้าลอกมาไว้ถ้าแก่สาดจองเต็มหน้าเวทีเลยครับพี่น้องครับผู้ใดมาช้าสิได้นั่งหลังคือเพิ่นว่าเต้นต่างๆเต้นพระเอกนางเอกก็สิอยู่จังซี่แหละครับพี่น้องลงตู่คุ้มอีหยังน้อเนาะ
ปึ้ง
<laughs>
ปึ้งมาแล้วพี่น้องมาแรกนะครับ
ครับมามา
สอดแจ้งจางปางเรื่องมาแรกนะครับพี่น้อง
เอาเชิญแฟนคลับเอฟ ซี เฮา
ฮะ
<coughs> มื้อนี้มาโต้ลมหนาวนำกัน
แมนครับแมนแมนแมน
อยู่ติดภูซะไหมล่ะ
บ่หนาวหรอกครับพี่น้องพอดีอุ่นๆครับ
ติ
เมื่อคืนพอดีอุ่นๆ
บรรยากาศพอดีพอดีเนาะ
แมนครับ เดี๋ยวลงตัวกำลังสิไล่สดให้เบิ่งครับพี่น้อง
เออเมื่อคืนเฮาเฮาเล่นอยู่กรุงเทพ
สี่ร้อยคุณ
ฮ้อนใช่ไหมล่ะ
คุณเด็กบอกสี่ร้อย
โอ้มาซื้อนะซื้อสี่ร้อย
โฮมโปรว่างั้น
เออเออเขาเอิ้นว่าบิ๊กโฮมไหม
ที่ซื้อ
เออนั่นล่ะ
เจ็ดห้าเจ็ด
อันนั้นล่ะ
เป็นจะซื้ออยู่เด้
เป็นแต่ซื้อผมสิซื้อกัน ถ้าพ่อซื้อมาฝากหน่อยเด้อ
เออเขาจะได้อยู่มาก
แม่นๆว่าแต่เข็นเวลารถอยู่ไกล แกว่าอยู่บิ๊กโฮมว่าซั่นถามว่าโฮมโปรบ่แม่นบิ๊กโฮมว่าซั่นอยู่ไสบิ๊กโฮม จังว่าติล่ะ แต่ว่ามีทุกจังหวัดไหม ว่ามีทุกจังหวัดว่าซั่น อันนี้ว่าซื้ออยู่ปราจีน บิ๊กโฮมว่าซั่น
หมดยังน้ำคุณหมดน้ำหมดยัง ชมรมยังครับ
นี่เต้นพระเอกวัดเขานี่ครับบ่ มีป้ายก็รู้จักครับนี่เต้น ทุกๆเต้นก็สิมีป้าย <coughs> ติดหน้าป้าย เต้นผู้นั้นเต้นผู้นี้หาง่ายครับพี่น้องครับ มื้อนี้ แออัดจักหน่อยพี่น้อง รู้สึกว่าจะแออัดจักหน่อย นะครับพี่น้อง โอ้เต้นหมอลำเต้นใหญ่อยู่นี่พี่น้อง มึงแมวสมอโอ้แมวสมอคือแต่งตัวสวยแต่ว่ามื้อนี้สีสีฟ้า
ไปเปิดงานมา
โอ้
เปิดงานสอยดาว
คนดังไปสิพี่น้องคนดังไม่ต้องมีผู้มาเชิญไปเปิดการเปิดงาน เอามื้อนี้เชิญแฟนครับให้จักบาทเนี่ย
บ้านหยัง
บ้านนางาม
เออ เออ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุ
เอาแบบเอาเอาแบบเปิดงานเปิดงาน
มื้อนี้เนาะค่ะเนาะเป็นงานฉลองศาลาหอระฆังแล้วก็
ฉลองพัดยศ
ฉลองพัดยศ ของ พระครู เอ้ยมาจะไปสันเปิดงานสอยดาว
คนดังคนดัง
ตะไคร้ อ่า
เออ
ก็เลยว่ามื้อนี้
เออ
ได้จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
มาทำการแสดงสม
อืม
สมโภชมหรสพตลอดคืน
เออ อืม
สอดแจ้ง
อืม
แล้วก็งานฟรีอีก
อืม
แต่พี่ขออย่างหนึ่งคือปักดอกไม้
ปักดอกไม้ปักดอก
เป็นการกุศลเรียนเชิญพี่น้องมาแล้วก็ มื้อนี้กิจกรรม ทำบุญหลายอันหลายอย่าง
หลายอันหลายอย่าง
บ่ว่าสิเป็น เอ่อ ทำทำบุญ ทำบุญอันนั้นนู่นนี่นั่นมีบักหลายอย่างแล้วก็ อย่างที่เช่น ตักไข่ปลา
ตักไข่เอาไม่เอา
ตักไข่ปลารางวัลมิตรรางวัลใหญ่ๆเดี๋ยวเนี่ยื
อ
เพราะว่าไปขนรางวัลหน่อยมาแล้ว
ม <laughs> โอ้ไม่เอาสมมติว่ารางวัลน้อยมาแล้ว
เออ
โอ้เหลือ
บัตรเหลือเหลือรางวัลรางวัลใหญ่
เหลือรางวัล
รางวัลหน่อยเอามาหมดแล้ว
เอาซื้อเทีย แม่อสมนี่ดวงบ่น้อยพุ่นหน้าผู้ใดพี่น้องได้แต่รางวัลใหญ่เด้
เฮ้ยบ่หน่อยนะพัดลมนี่สองตัวสามตัว
อืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้แต่น้ำส้มพี่น้องโอ้ย
น้ำส้ม
คนรางวัลน้อยหนีหมดแล้ว
หนีมาแล้วเหลือแต่รางวัลใหญ่เหมือนแรงนี่
เอ
แง่กันออกเอียดเอียดเลยมืออื้อมือแรงนี่
อ อืมอืมอืม
เออ มันเป็นลูกฟุตบอล
อืม
เขาบอกว่าเอาลูกสีเขียวกับสีขาว
สีเขียวสีขาว
แมนฟ้าสีข้างเทิงสีเขียวข้างล่างสีขาว
โอ้นี่รางวัลใหญ่บ่นี่
ป่านนี้ เอ้ย ก็เลยไปซื้อสามร้อย
เออ
ข่อยตักเอาแต่สีเขียวกับสีขาว
เออ
เปิดขึ้นวิตาน้ำส้มโอ้ยก็มาปวดหัวแท้
อ้าว อ้าว โอ๊ย
นั่นแล้ว
บัด รางวัลใหญ่มันอยู่สีใดซั้น
สีเขียวกับสีขาว
แต่ว่าตักบ่ได้
ไปตักอยู่สีเขียวข้างเทิงสีขาวข้างล่างแต่ว่าข่อยไปตักเอาสีขาวข้างล่างสีเขียวมันอยู่ข้างเทิง
เออ เออ เออ
ก็เลยบ่ได้หยังสับ
อืม
หาสุดข้อมึงสนอก
<laughs>
มาโลดทำบุญทำทานพี่น้องอย่าไปคิดอีหยังหลาย
เอา ผู้เขาเจ้าเห็นออกหลายๆมันของผู้ใดซั้น
โอ้
เห็นออกหลายอยู่เดะบนเทิงจักรยานก็ออกเดะ
ย จักรยานออกพัดลมออกสิจะสิไปอย่าไปคิดว่าสิได้
อืม
ส้มได้เนี่ยมันหลานกรรมการ
เอ้าจั่งใดคือว่าจั่งซั้น
เอ้าว่าหลานกรรมการยังไง หลานเจ้าของมาเอาหน่วยเจนเจนเอาหน่วยเจนเจนมา
เออ <laughs> เออ
เอาลูกเจนเจนมานะมา คอยได้หน่วยหนึ่งว่ากัดจะมาเขียวสิออก
เออ
น้ำส้มนีโด้
อ้าว
หามเง
โอ้อันนี้มันเป็นนำหยังน้อนี่นะ
บอเขาก็อย่าไปคิดอย่างไรเขาทำบุญถือว่าทำบุญทำบุญทำทาน
อืม ถือว่าทำบุญเนาะ ถือว่าเป็นการทำบุญ
แม่นอย่าไปคิดอย่างไรกันคิดอย่างไรเนี่ยมันมันจะเป็นกิเลสตัณหา
อืม
นำคนมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่กิเลสตัณหานี่เต็มข่อยอยู่เลย
อืมๆๆ <laughs> เครียดว่าบ่ได้นำหมู่
บ่ได้พัดลมมือนี่ฮ้อนมาได้ก็บ่ได้พัดลมมา
รางวัลมื้อนี้รางวัลมีแต่อันใหญ่ๆรางวัลใหญ่หลายขนาดเลยไปจกเราไป
มีหยังแหน่
ห้วยบ่
ไปโลดสอยดาว
รางวัลใหญ่นี่เหลือแต่องค์แดงบ่ทันมาบ่ได้
<laughs>
องค์แดงหอระฆังท่านได้ออกอยู่
มาแล้ว
เออ
ผู้เขาหน่วยทั้งหลังนี่ดิ
ๆแม่น
พวกเขาบ่ได้บ่ได้ได้กับแบกเมียโลด
เอา เอามาโชว์บ่ได้พวกนั้นมันใหญ่หลาย <laughs> สอนสอนรางวัลอยู่ย่างไปเบิ่งแล้วรางวัล
รางวัลใหญ่เหลือเด้เพราะ
หลายตัว
อืม
ว่ารางวัลน้อยก็ไปเอามาหมดแล้ว
บ่
เออ
นั่น
รางวัลน้อยนี่แม่อสมมาบ่แล้ว
เพิ่นสอยเท่าไหร่เนาะเบิดสี่สิบบาทห้าสิบบาทนี่ล่ะเออ
บัตรยี่สิบบาท
นี่
ได้หัวหุงขอนบางไงมื้อเช้านี่
มื้อเช้า
แรกๆพุ่น
เออบ่ต่อมาได้จักรยานเด้
บ่
เบิดหกสิบบาทเท่านั้นเว้ย
เจ้อ
บ้าผู้ใดจะมาหมาแจอันโจ๊กได้หมอของเขา
แม่นอันบักใหญ่ไหม
อืม
เมื่อเช้าเนี่ย
หัวพัดลมนี่ใหญ่อีหลีเออแม่น
เมื่อเจ้าลงอันเดียวเหมียจะได้ทั้งหมานได้แต่โจ๊ก
หม้อหุงข้าวแม่
หม้อหุงข้าวรุ่นนั้นมันต้องพันกว่าบาทหรือแปดสองพันเลย
คิดว่าคิดว่าพันขึ้นอยู่แล้วหมอหุงข้าวอันใหญ่อันใหญ่ใหญ่อีหลี
ฮะ
โอ้ใครแม่นข่อยไปซื้อข่อยก็ได้หมอของเขาสามอันข่อยก็เมิดพันกว่าบาทเมื่อเช้า
<laughs>
<laughs>
ได้น้ำส้มมาสั่นเอเล่อยู่
โอ้
อีหลีติ กระตาก็แม่นสิเนี่ยกระตา
แม่น
กระต้ากับเมียน
โอ้ย
แม่นเบิดแม่อสมแบบมาแล้วเหลือแต่รางวัลใหญ่บัดเปล่าเลย
วันนี้เรียกรางวัลใหญ่แปลวโลด
โอ้ยเนาะ สอนนำผู้เขาเจ้าได้สอนนำผู้เขาเจ้าได้
ห้อยห้อยเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าติดลิขสิทธิ์ติ
ให้สิทธิ์หยังอั่น
เอาผ้าเทศ
<laughs> คันพระเทศติดลิขสิทธิ์จักสิไปท่าจั่งใดล่ะ โอ้ยเนาะ
แล้วอาจจะเป็นของมัน
พระเทศ พระเทศก็มีลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ย
เอาเรียนมาหัวดอก
นะครับเว้าเล่นเว้าหัว
เขาสิด่าแม่
เอาได้ไปถ่าย เอ็ม วี นำเขาบ่ บ่ติความงามบ่ถึงบ่แม่อสองคือจั่งใด
วันนี่แล้วค่างานนี่แล้วเพราะว่า
โอ้ค่ารับเชิญงานนี่เนาะ
แมนค่ามามาเปิดงานจับปูไข่ปลา
อืม
เปิดงานแล้วก็จังมา
ค่ายากเลยบ่ได้ไป
ค่ายากค่ายาก
โอ้ยทางมันทางมันคับแคบ
ป้าปูเด้อแม่เด้อมันสิบ่มีหม่องนางเด้อ
เออบอกเพิ่นบอกเพิ่น
ปูปู
ทางมันแคบเนาะทางเข้าบ่มีเนาะเพิ่นก็เลยได้มาเข้าหลังเวทีเรา
เวทีเอ่อสถานที่ก็บ่กว้างปานใดเด้อมื้อนี้แคบ
อืม แม่นๆๆสังเกต
บรรจุคนได้ประมาณแสนกว่าอยู่
อุปา <laughs> เอาล่ะปานนั้นแสนกว่าอยู่ <laughs> เอาครับพี่น้องนี่ก็สิอยู่ตามเต็นท์ตามเต็นท์เอาขอบคุณแม่อสมหลายๆครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้หลังจากเปิดงานมาคือสิเมื่อยแรงเมื่อยแรงเนาะ
จ้า
คนคนดังติดงานหลายพี่น้องก็สิอยู่แจมป่าบักนาวไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเป็นเต็นท์อยู่แจมป่าบักนาวไปครับในวัดดิ <coughs> หม้องอยู่เพิ่นให้มีส่ำนี้พี่น้องให้อยู่ส่ำนี้นะอืมโอ้นี่พระเอกเต้นพระเอกอั่งเปาพี่น้องของน้องปายสุภาวดี
นี่รีสอร์ทค่ะเชิญ
โอ้รีสอร์ทบ่ นี่เต้นนางเอกใหญ่แม่พรติ <laughs> โอ้คือคือคืออ๋อสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำพูน OFFiCIAL เด้อพี่น้องเด้อนะครับกดติดตามกดไลค์ให้นำแน่พี่น้องครับกดกระดิ่งพร้อมครับพี่น้องครับเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ <coughs>